สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยจะพาไปเที่ยวสถานที่ที่มีชื่อว่า Shelburne Farms อยู่ในเมืองเชลเบิร์น รัฐเวอร์มอนต์กันนะคะ ถึงแล้วค่ะ Shelburne Farms ที่นี่เป็นองค์กรการเรียนรู้ที่ไม่แสวงหาผลกำไร mission ของเขาก็คือปลูกฝังและให้การศึกษาเรียนรู้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน โดยมีการจัดกิจกรรมให้ทั้งนักเรียนและผู้ใหญ่มาเรียนรู้ที่นี่ได้ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดของที่นี่มี 1,400 เอเคอร์ หรือประมาณ 3,500 ไร่ Shelburne Farms ยังมีป่าไม้ที่สมบูรณ์และเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติด้วยนะคะ วันนี้หมวยมาถึงประมาณเกือบ 11 โมง อุณหภูมิประมาณ 23 องศา แต่อากาศร้อน เพราะแดดแรงมากเลยค่ะ เป้าหมายในวันนี้ก็คือเดินไปให้ถึงทะเลสาบแชมเพลนส์นะคะ ถึงแม้ว่าพื้นที่จะดูกว้างใหญ่แต่ไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ เพราะเขาจะมีป้ายบอกทางและแผนที่เป็นระยะระยะเลย ถึงแล้วค่ะ ทะเลสาบแชมเพลน น้ำใสมากและมองเห็นวิวภูเขาอยู่ไกลๆ ที่นี่จะเป็นโรงแรมและร้านอาหารของ Shelburne Farms นะคะ แต่ตอนนี้ยังปิดอยู่ค่ะ ตลอดระหว่างทางที่เดินมาหมวยก็สังเกตว่าที่นี่ไม่มีถังขยะเลย และที่สำคัญไม่มีขยะตามทางด้วย สะอาดมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปพร้อมกับน้องแกะตัวน้อยๆ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ